วันนี้ทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์มาติดตั้ง ปั๊ม submerse หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาลนะครับ เป็น ระบบ โซลาร์เซลล์ ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์จากปั๊มหอยโข่ง เพื่อที่จะสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาลนะครับ เป็นปั๊มโจไดครับผม อ่านี่วิธีการติดตั้งแผงเราครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เริ่มทำการ test ซึ่งจะมีปั๊ม หอยโข่งโซลาร์เซลล์และก็มีสะพานไฟหลังเต่า
อยากบินบนพื้นฟ้า
เป็นตัวควบคุม
ใฝ่หาความงดงาม
การใช้งานของแต่ละ
ก้อนเมฆเลยฟ้าครามไทยถามซึ่งความใน
ประเภทปั๊มนะครับ ตอนนี้เราทำการ test
นกเอ่ยเลยลัดฟ้า ใฝ่หากำลังใจ
ปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ เป็นปั๊มโจไดนะครับ
บอกบอยบินลัดไปไม่ยิ่งใหญ่ในสังคม
ใครเก่งก็เป็นดาว
แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งของโปโล
วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากม
น้ำออกหน้าสามครับ พุ่งแรงกระฉูดทีนี้เรามาดูที่บ่อน้ำบาดาลครับ
ี ฉันเกิดมาเป็นคน
เราได้ทำการต่อ
อับจนในเสรี
เชื่อม
อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
ระบบเสร็จสรรพ และก็จะทำการ test ปั๊มแล้วครับ
หมอกหน้าไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้าม
ไปเรื่อยๆแล้วครับ จะทำการ test ปั๊ม
เอาเปรียบเลยเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน
ซึ่งณตอนนี้ ให้ดูวิธีการต่อและก็
จำเจ็บในดวงใจ
การเชื่อม ระบบอันนึงส่งไปแปลงหน้าอีกอันนึงส่งเข้าบ้าน
บินไป แต่ในฝัน